ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าที่รักทุกท่านครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยครับ บ่าวโจ้นะครับวันนี้เราพบเจอกันอยู่ที่บริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราเช่นเคยวันนี้ผมมีสินค้ามานำเสนออีกแล้วนะครับด้านหลังผมนี้เป็น SK 125 YV06 ครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับออปชั่นใหม่ อาพิเศษครับ ใบแท็ก50 เซน body ตัวรถเราทำให้ท่านใหม่เรียบร้อยหมดแล้วถาดวางรองเท้าตะแกรงไฟส่องสว่าง แอร์ฟิล์มพร้อมเย็นๆช่ำๆนะจ๊ะ นี่ถือได้ว่าพร้อมใช้ครับตอนนี้พร้อมใช้นะครับช่วงล่างมาเต็มๆสวยๆนะจ๊ะ นี่สภาพสวยครับ body ต่างๆนะครับเราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยอุปกรณ์ภายในนะครับไม่ได้พ่นนะครับเก๋งสีเดิม นี่ ก็จะมี แผงข้างเช่นเคยนะครับที่เราทำการเจาะให้คุณลูกค้านี่สภาพสวยครับ นะครับก็เหลือแบตเตอรี่ นะจ๊ะตัวนี้แบตเตอรี่เราใส่แค่ทดลองให้แค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเวลาทำการซื้อขายแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ครับ นี่กิ๊บกิ๊บตัวนี้06นะครับ06นี้ยังไม่มีกล้องมองหลังนะแต่เขาก็จะมี กระจกมองหลังให้เรานะครับสภาพสวยสีสันเดิมๆ ปั๊ม สวยกิ๊บครับคันนี้นี่ ดู ปั๊ม K7V นะครับสภาพสวยนี่ นะครับนี่กิ๊บกิ๊บนะครับเดิมๆโอ้ตัวนี้สวยครับสวยเดิมๆแท้ๆทั้งคันครับสติกเกอร์ นะครับกับลายใหม่ gen ใหม่ เป็น SK 135เลยนะครับนี่ดู ชุด control ครับสภาพสวยนี่ก็ดักน้ำก็ของแท้ครับ นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะได้ดีเยี่ยมนะครับ ติดกรองดักน้ำเพิ่มตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะจ๊ะช่วยดักในเรื่องของน้ำนะไม่ให้เข้าสู่ระบบจะดีมากๆนะครับแล้วก็ มุ้งกี่5ฟันนี่5ฟันร้อยข้างครับเป็นมุ้งกี่ใหม่ นะครับมุ้งกี่ใหม่ก็ไม่ต้องพูดถึงครับสวยอยู่แล้วแหละนะครับแล้วก็บูชสลักทุกจุดนี้ผมเปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ซีลกระบอกตัวไหนไม่ดีตัวไหนรั่วนะครับชำรุดเสียหายเราเปลี่ยนให้ท่านนะครับ body ตัวรถ อุปกรณ์ภายในก็ดูแล้วเนาะไม่มีอะไรมากมายนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองระบบให้ดูแล้วกันเนาะนะครับว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว สภาพจะเป็นยังไงรวดเร็วทันใจไหม นะครับอึ๊บ นี่ อันนี้อยู่ในโหมด auto นะ อันนี้ผมเร่งเครื่องสุดเลยดีกว่านะจ๊ะเอา โหมด high เลยพี่ นะนี่โหมดเอลขออนุญาตปิดประตู เอา อ้าว นิ่มๆ auto ครับ นี่ arm ครับ สวิงครับ มุกี้ครับ อ้าวเอาเลย อันนี้เราอยู่โหมด high นะครับ รถก็จะมีโหมด low โหมด high เนาะนะครับนี่อันนี้คือโหมดเต็มสุดนะครับ กับ SK 125 YV06 ครับ โอ้รุ่นนี้บุ้งกี เข้าเร็วดีแฮะเนี่ยดูนะครับ เนี่ย ตักดินปุ๊บเนี่ย โอ้ยอย่างงี้ก็ตักดินขึ้นลำก็หวานเจี๊ยบสิครับเนี่ยได้อาพิเศษนะครับ นี่ ทำเสร็จสับเรียบร้อยแบบนี้ กับราคาย่อมเยาครับ นี่ เดี๋ยวลองเต่ากระต่ายดูดิ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ โอ้เร็วดีครับ นิ่มด้วย เนี่ย นะครับก็เสร็จสับเรียบร้อยนะครับกับภารกิจนะจ๊ะ นะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับเยี่ยมชมสินค้าพร้อมจัดจำหน่ายนะครับตอนนี้ SK 125 YV06 นะครับกับราคาย่อมเยา 1,150,000 บาทครับ 1,150,000 บาทจัดส่งทั่วไทยอีกแล้วครับผมสุดท้ายนี้ครับสำหรับใครที่สนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมเลือกซื้อเลือกหาได้บริษัทของเรานะครับอยู่ข้างๆสนามบินสุวรรณภูมิอยู่หลังมหาลัยมหัวเฉียวหรือว่าท่านพิมพ์ Google Map บางนาแทรคเตอร์ครับเดี๋ยวน้องเขาจะพาเข้ามาสนใจติดต่อสอบถามครับ 085-840-0788 สุดท้ายนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ